สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่อ้อคนหมอชิดนะคะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาเพื่อนๆมาดูรถจอมบึงนะคะ เราจะมาถามเวลารถจอมบึงให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่า เขามีตั้งแต่กี่โมงและเขาผ่านอะไรบ้างราคารถกี่บาทนะคะ ตามพี่อ้อมาดูเลยค่ะ
ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิตจ้า
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต
มาดูรถกันนะคะ เป็นรถมินิบัสนะคะ รถที่จะมาส่ง สวยงามมาก สวยนะคะจอมบึง สวัสดีค่ะพี่เอ้า
สวัสดีครับ
มันหรอมืดป่ะปรับไอ้เปิดไฟข้างหน้าแล้ว ดูหน้าเนี่ย ติดไหมโอเค ได้ไหม เราก็จะมาถาม พี่คนขับนะคะพคลของเราเนาะ ก็ อันนี้ก็เป็นรถมินิบัส20 ที่นั่งนะคะ พี่รถจอมบึงจอดอยู่อาคารอะไรอะ
สองครับ
อาคารดีช่องที่2 นะคะ
สี่ ครับผม
อาคารดี2ก็ค่าโดยสารกี่บาทนะคะ
ค่าโดยสารไปจอมบึงจากหมอชิตจอมบึง140 บาทครับ
อ๋อ140 บาทเองไม่ค่อยไกลไม่ไกลเหมือนระยองราคามันก็ นี่นะน่าจะ และรถเราผ่านมีตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะพี่
รถเราออกจากหมอชิตเริ่มตั้งแต่ตี 5ถึงทุ่มหนึ่งครับ
และช่วงกลางวันชั่วโมงละคันหรือว่าแล้วแต่ผู้โดยสาร
ใช่ชั่วโมงละคันครับรถมีสำรองตลอดครับชั่วโมงละคันครับออกทุกชั่วโมงครับ
อ๋อ ตอนนี้หลังจากโควิดแล้วเนาะ
ถ้าจากจอมบึงมาหมอชิตก็เริ่มตั้งแต่ตี 4ถึง6 โมงเย็นครับ รถออกชั่วโมงละหนึ่งคันเหมือน กันครับ
และเราผ่านตรงไหนบ้างคะจากหมอชิตไปเนี่ยเราวิ่งผ่านอะไรบ้างที่ผู้โดยสารจะลงหรือว่าจะขึ้นส่วนมากอะไรอย่างเงี้ย
ออกทุกชั่วโมงครับ ก็มี นครปฐม ก็ผู้โดยสารสามารถลงได้ตลอดทางครับ
แต่มันผ่านตรงไหนบ้างอะคะ
ถ้า ก็มี
จุดจอด
ผ่านไปตั้งแต่ เขตนครปฐมไปถึงราชบุรีแล้วไปถึงจอมบึงครับผม
มันมีอำเภออะไรบ้างที่เราจะต้องผ่านและอย่างอะไรนะอะไรพึ่งนะ
สวนผึ้งเราไปไม่ถึงนะครับสวนผึ้งเราต้องไปต่อรถอีกทีนะครับผม
อ๋อสวนผึ้งอะค่ะ อ๋อถ้าเราจะไปเที่ยวสวนผึ้ง
ต้องไปต่อรถตู้ที่หน้าอำเภอจอมบึงครับผม
หน้าอำเภอจอมแล้วไปไกลไหมพี่
ก็นั่งกาจาก อำเภอจอมบึงไปสวนผึ้งก็ประมาณ40 นาทีครับ
60 กิโลเนาะ
สี่
ไม่ประมาณ60 กิโลได้ไหม
ก็น่าจะอาจจะไม่น่าจะถึงครับ
เนาะ ไม่น่าจะถึงนะ40 นาทีก็ประมาณ30 กิโล30 กว่าโลเนาะ
ครับผม
แล้วเราก็ได้ทราบข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอเบอร์โทรติดต่อที่ผู้โดยสารที่จะจองตั๋วและถามข้อมูลที่รถจอมบึงอะค่ะ
ก็สำรองเบอร์โทรในที่มีเรามีเบอร์โทรให้นะครับถ้าจาก หมอชิต ไปจอมบึงก็โทรที่ 089-918-886 8846ครับ
แล้วก็จากจอมบึงนะคะ
ถ้าจอมบึงมาหมอชิตก็ 098 098-283-3626 ครับ
แล้วก็เราก็สามารถโทรจองตั๋วแล้วมีแอปพลิเคชันจองในแอปจองอะไร
เราไม่ได้เปิดจองในแอปนะครับนอกจากโทรไปโทรติดต่อเราเลยครับผมครับ
อ๋อโทรจองใช่ไหม มีกล้องด้วยนะกล้องอันนี้กล้องวงจรในรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีกล้องในรถด้วย นี่เพิ่งจะเจอรถคันแรกที่มีกล้องในรถส่วนมากก็จะเป็น โทรศัพท์ทัชธรรมดาอะไรจอธรรมดาที่ให้เราดูเนาะรถสวยนะคะ แล้วก็เบาะนั่งสบายและเบาะรถรุ่นนี้ไม่มีซุ้มล้อนะพี่เนาะ
รถสวย ครับไม่
เราก็ได้ทราบข้อมูลดีๆกับพขลนะคะพขลรถจอมบึงเรานะคะ ใครชอบคลิปที่พี่อ้อทำแนะนำรถในเส้นทางต่างๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่อ้อหน่อยนะคะ ใครอยากมีเพื่อนอยู่หมอชิด กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนคุณอยู่หมอชิดค่ะขอบคุณค่ะ